สบายดี มื้อนี้ว่าพามากินหมูกระทะอยู่ลาวค่ะ นี่น้ำจิ้มของเขา น้ำจิ้มก่อน นี่ มันจะสีแบบเข้มๆคล้ายๆน้ำจิ้มแบบ น้ำจิ้มสุกี้ มีมะนาว มีกระเทียม แล้วก็มีพริกหั่นเป็นเป็นแว่นๆบ่แม่นพริกบดคือบ้านเราเดะ เป็นแว่นๆแบบนี้เลย ตะเกียบ เออ ตะเกียบเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันสิบ่มีทางน้อยทางใหญ่ มันสิเสมอกันไปเบิดเลย
มาแล้ว
โอ้พ่อเอาเนื้อบ่ เอาเนื้อเพิ่มจานหนึ่งบ่
อ๋อ
กระทะกันเลยค่ะ
เอาผักลง
เอาเนื้อหมูให้จาน เอาเนื้อหมู เอา เอาเนื้อล้วนอ่ะ อีกจานหนึ่ง อัน ผักค่ะใส่ไปเลย ผักอีหยังวะ ผักอีหยังบ่รู้พ่อมาเบิ่งใกล้ๆพ่อ
ผู้ใดรู้ช่วยคอมเมนต์มาด้วย
เออผักอีหยัง ผักอีหยังบ่รู้ เออน้ำซุปนี่แบบ โอเคโอเค
กินได้
มา หวาน หวานนำ ถั่วบด มีความถั่วบด มันหวานบ่เผ็ด เขาให้บักนาวมา <coughs> ถึงว่าแล้วมันมีบักนาวเห็นบ่ ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดเลย ลองกินเบิ่งนะผัก ผักอันเมื่อกี้นี้ที่เขา กับอันเนี้ยค่ะ ผักกาดขาว มึงใส่บักนาวเลยสิเป็นจั่งใดเด้อ หมูกระทะที่วังเวียงประเทศลาว อืม อืม แบบ ใครที่ติดหวานนะ มาแนะนำใครชอบแบบ <coughs> รสชาติหวานนำมา ขอใส่บักนาวเพิ่ม
เสาวรส
อืม พอใส่มะนาวแล้วอร่อยมาก อืม พอดีล่ะ <coughs> เดี๋ยวมากินเบอร์เกอร์ต่อ รู้สึกว่าสิบ่อิ่มแค่นี้ <laughs> นี่เลย เพราะมันบ่เผ็ด เพราะพริกกระเทียมแบบนี้ แบบจุกจุก จุกจุกจุกใจแบบนี้ นี่เลยไปค่ะ อืม แล้วมาตามรีวิวใน TikTok นะ มาตามรีวิวใน TikTok เขาบอกว่าร้านนี้อร่อย ก็เลยมา อันนี้ปอยกินคนละจานกันเยอะละ เราเริ่มแบ่งฝั่งกันแล้ว เดี๋ยวกินเนื้อล้วน อันนั้นอาจจะเป็นสันคอหมู อาจสินุ่มอยู่ เหนียวบ่ ค่ะ เป็นผักอีหยังบ่รู้
ผักขม
บ่ เขาบอกว่ามานี่ต้องมากินเบอร์เกอร์ ตรงหน้าหน้าถนนคนเดินอะ เพราะว่าคนละจานบ่อิ่ม ไม่ ไม่ลงไม่ไม่ครึ่งท้องเลย แล้วก็โมมค่ะ หมูกระทะที่ลาวค่ะ อืม
เอาไข่ลงก็ได้
ไปค่ะ อืม จะสู้มังกรเทพบ่ได้เลย สู้มังกรเทพไม่ได้ จิ้มแบบน้ำจิ้มแบบนัวๆคักๆเลย ก็ยังหวานอยู่ ไปค่ะ อืม เดี๋ยวรอเบิ่งราคา ว่าสิเท่าใด สองชุด มันหยด เทใส่ไปเลย เขาบอกว่ามาตามรีวิวนะ เขาบอกว่าร้านนี้ถูกและอร่อยมาก
ถูกอยู่แต่ได้
แต่เดี๋ยวรอเช็คบิลว่ามันจักบาท อืม ถือว่ารสชาติปล่อยให้ ให้แปลก บวกกับความหิว ว่าเคยกินที่แซ่บกว่านี้แต่ให้แปลกเยอะนะ แต่มันเบิ่งเรื่องราคา ไปค่ะพี่น้อง อืม พริกกระเทียม อืม อร่อย